พอดีได้ไฟล์งานมาพอดีนะครับ ก็จะอธิบาย ปัญหาของวันวันที่และก็เดือนสลับตำแหน่งกันนะครับ เดี๋ยวผม จะแสดงสาธิตให้ดูนะครับ ว่าจุดไหนที่จะต้องเปลี่ยนบ้างนะครับ เปิด Access ขึ้นมาก่อนนะครับ ครับพอเข้าพอเปิด Access นะครับ แล้วทีนี้ก็มาดูในฐานข้อมูลนิดนึงนะครับ จะเห็นว่าผมได้สร้างคอลัมน์ไว้นะครับ ชื่อว่าวันที่ x แล้วก็วันที่ full นะครับ วันที่ x ก็จะเป็นรูปแบบของวันที่นะครับ เป็นแบบ short date นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นแบบตัวเลขนะครับ วันที่ full ก็จะเป็นแบบเต็มนั่นเองนะครับ ก็คือ กรณีของเดือนก็จะเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับ ส่วนวันที่ตัวนี้นะครับ field ตรงช่องนี้ก็จะเป็นวันที่ ที่เกิดจาก ค่าที่ได้รับจากตัว date time control นะครับ นั้นเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับตัว date time control นะครับ เข้ามาดูที่ฟอร์มนะครับ มาดูที่ฟอร์มนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ว่า ตัวนี้นะครับก็คือตัวที่เป็น วันที่ที่ได้รับจากตัว date time control ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ผมคลิกที่สี่นะครับ คลิกที่วันที่หกนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่ากรณีนี้ผมได้เขียนโค้ดเข้าไปแล้วนะครับ ถ้าผมกดแท็บนะครับสองช่องนี้จะก็จะเปลี่ยนตามนะครับ หรือ ล็อตหรือ สร้างเหตุการณ์นะครับที่เป็นเงื่อนไขก็คือแบบ lost focus นั่นเองนะครับ คือหมายถึงว่าตัวกล่องตัวนี้ถ้าสูญเสียโฟกัสเมื่อไหร่นะครับ ค่าก็จะถูกส่งไปยังกล่องที่สองที่สามตามลำดับนะครับ นี่คือกล่องที่สองกล่องที่สามนะครับ ซึ่งค่าวันที่เหล่านี้นะครับรวมอาจจะเกิดจากการแปลงนะครับ เกิดจากการทำงานของโค้ดที่อยู่ในโมดูลตัวนี้นะครับ แต่โค้ดนี้ไม่ได้อยู่ในโมดูลนะครับ ต้องโค้ดตัวนี้จะต้องจัดเก็บไว้ที่เป็นคลาสของตัวฟอร์มนั่นเองนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปในคลาสของฟอร์มนะครับ ก็จะเห็นโค้ดนะครับที่ใช้ในการทำงานนะครับ มาดูตรงคลาสของฟอร์มนี้สร้างมาได้อย่างไรนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะปิดอันนี้ก่อนนะครับ นิดนึงนะครับ มาดูนะครับว่าเราจะเข้าไปสร้างคลาสของฟอร์มได้ได้อย่างไรนะครับ เมาส์ขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปมุมมองออกแบบนะครับ ในมุมมองออกแบบนะครับ คลิกตรงไหนก็ได้นะครับที่ Object Control สักตัวหนึ่งนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ เมาส์ขวาไปนะครับ เสร็จแล้วสร้างเหตุการณ์นะครับ แล้วก็ไปเลือกสร้างตัวสร้างโค้ด โอเคครับ ทีนี้ พอเราตอบตกลงนะครับ มันจะสร้าง Object หรือเป็น class ตัวนี้ขึ้นมาให้เรานะครับ ตอนนี้เหตุการณ์นี้ก็เกิดจากที่เราคลิกปุ่ม คลิกตรง Control นะครับตรงช่องของวันที่นั่นเองนะครับ ตัวนี้เราไม่ได้ใช้เราก็ลบทิ้งนะครับ ดังนั้นเราเอาโค้ดตัวนี้นะครับ ที่เป็นโค้ดที่เกี่ยวกับการจัดรูปแบบก็นำมาใส่ในคลาสของตัวนี้ ไม่ใช่ที่โมดูลนะครับ ไว้ที่ตรงคลาสของฟอร์มนะครับ อ่าครับต่อไปนะครับ เมื่อเราสร้างคลาสของฟอร์มเรียบร้อยนะครับ มาดูในส่วนของอ่า ชื่อที่ใช้อ้างอิงนะครับ เราได้ชื่ออ้างอิงตัวนี้จากไหนนะครับเนี่ยจาก date อ่า date underscore txt นะครับ อย่างเงี้ย date underscore s นะครับ อย่างเงี้ย อ่า date underscore full นะครับ อย่างเงี้ย เราได้มาจากอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับ จะเห็นว่า เรามี field นะครับ ที่สร้างขึ้นมาใหม่อยู่สอง field นะครับ คือ field ของวันที่ x แล้วก็ field วันที่ full นะครับ field นะครับวันที่ x ตัวนี้นะครับ เราตั้งชื่อของมันนะครับ ตั้งชื่อของมันนะครับ โดยคลิกนะครับ คลิกที่ตัว control นะครับ ตรงช่องมันก่อนนะครับ เสร็จแล้วเมาส์ขวาไปคุณสมบัติ เดี๋ยวเมาส์ขวาไปคุณสมบัตินะครับ เสร็จแล้วนะครับไปช่องอื่นๆ จะเห็นตัวนี้นะครับ เราตั้งชื่อนะครับให้เป็นผมในกรณีในกรณีนี้ผมตั้งเป็น date underscore txt นะครับสำหรับ field x ตัวนี้นะครับ ส่วนสำหรับ field วันที่ underscore full ตัวนี้นะครับ ผมจะตั้งเป็น date full นะครับ ชื่อของมัน ชื่อตัวนี้นะครับ ควรจะตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะเห็นนะครับ date underscore full ผมก็ตั้งเป็น date full นะครับ เพื่อให้ใช้ การทำงานนะครับในในโค้ดได้นะครับ เราตั้งชื่อตัวของวันที่นะครับ field วันที่ตัวนี้นะครับ ตั้งให้เป็น date underscore s ด้วยนะครับ เพราะว่าการอ้างอิงด้วย ชื่อ field การอ้างอิงโค้ดนะครับ ควรใช้ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ จะได้ป้องกันการ error บางอย่างนะครับ เช่นการอ้างอิงนะครับ การเข้าถึง property นะครับ หรือ method ของมันนั่นเองนะครับ ดังนั้นควร ใช้นะครับชื่อนะครับ โดยตั้งเป็นรูปแบบของภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้สร้างคลาสของฟอร์มได้สร้างคลาสของฟอร์มเรียบร้อยนะครับ รวมทั้งตั้งชื่อการอ้างอิงเป็นภาษาอังกฤษนะครับ รวมทั้งตอนนี้โค้ดเราก็มีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะ สร้างนะครับ จดหมายเวียนนะโดยใช้ Database ของชุดนี้นะครับ ปัญหานะครับของมันนะครับทีแรกนะครับก็คือว่า ถ้าหากเรานะครับ ใช้การอ้างอิงของวันที่ในช่อง date time ตัวนี้ครับ ตัว field type ของช่องนี้คืออ ในช่องของของวันที่ตัวนี้นะครับ มี field type เป็นแบบ date time นะครับ ส่วน สอง ช่องนี้นะครับ จะมี field type เป็นแบบ string หรือ text นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแผ่นข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะครับ มุมมองออกแบบนะครับ จะเห็นนะครับว่าวันที่นะครับ เฉยๆตัวนี้นะครับ ก็จะมีชนิดข้อมูลเป็น date time นะครับ ส่วนวันที่อีกสองช่องนะครับ วันที่ x และวันที่ full จะมี ชนิดข้อมูลเป็นแบบ text นั่นเองนะครับ ครับ กรณีที่เรานำไปสร้างจดหมายเวียนนะครับ การใช้ค่าของ date time นะครับ ก็ ปัญหานะครับ ก็คือ วันที่และเดือนมันจะสลับกันนะครับ เวลาไปสร้างเป็นจดหมายเวียนใน Microsoft Word นะครับ ดังนั้นเราจึงสร้างเป็น string หรือเป็น text ขึ้นมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้ในการจดใช้ในจดหมายเวียนนะครับ แล้วแล้วการอ้างอิงก็จะอ้างอิงนะครับ เลือกเอานะครับว่าเราจะเอารูปแบบนะครับแบบไหนนะครับ อย่างนี้นะครับ ว่าเราต้องการรูปแบบไหน ถ้าเราต้องการแบบตัวเลขนะครับ เราก็เลือกแบบอ่า date อ่าวันที่ x นะครับ ถ้าเราต้องการเลือกที่เป็น เดือนที่เป็นภาษาไทยเราก็เลือกเป็น วันที่ full นั่นเองนะครับ โอเคครับ ดังนั้น เดี๋ยวเราจะไปดูในเอกสาร Word นะครับ เราจะอ้างอิง Database ตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมจะปิดมันก่อนนะครับ ต่อนิดนึงครับ กรณีที่ Object ตัวนี้มันปรากฏอยู่แล้วหากว่าเราต้องการจะซ่อนนะครับ เราก็ทำได้นะครับ โดย ไปที่มุมมองออกแบบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คลิกเลือกนะครับคุณสมบัตินะครับ แล้วไปที่รูปแบบนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ ช่องตรงมองเห็นนี่เราเลือกเป็น ไม่ใช่นะครับ แล้วก็วันที่ full เหมือนกันนะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็นไม่ใช่นะครับ ครับ ทีนี้เรามาลองนะครับ ทดสอบดูสังเกตว่า Object ทั้งสองกล่องตัวนี้หายไปแล้วนะครับ จะเหลือแต่ วันที่ของ Date Control นั่นเองนะครับ โอเคครับ เราลองมาลองเปลี่ยนดูนะครับตัวนี้เปลี่ยนเป็น สิบเอ็ด นะครับ โอเคครับ จะกดแท็บก็ได้ครับ ครับ ทีนี้นะครับตอนนี้ record ที่สองนะครับ เราต้องการเปลี่ยน เป็น วันที่สองเดือนแปดนะครับ ทีนี้นะครับก็มาดูในตารางนิดนึงนะครับ ครับ ก็จะเห็นนะครับว่าข้อมูลนะครับได้ถูกนำมาเก็บไว้นะครับ วันที่หนึ่งก็คือหนึ่ง สองก็คือสองนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมจะเปิดนะครับ ทีนี้เชื่อมการอ้างอิงนะครับ เอกสารตัวนี้ได้ทำการเชื่อมการอ้างอิงไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าเมื่อเราผูกนะครับตัวนี้นะครับเราได้สร้างการเชื่อมต่อมาทางมายังเอกสารของตัว ตัวมันก็ตัวของ Access แล้วนะครับ จะเห็นว่าเราจะมีวันที่วันที่ x และวันที่ full เข้ามานะครับ โอเคครับ วันที่นะครับก็คือตัวนี้นะครับ วันที่ x ก็คือตัวนี้นะครับ วันที่ full นะครับ หรือแบบ date time แบบยาวแบบ date แบบยาวนั่นเองนะครับ ก็จะมีภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับการอ้างอิง เดี๋ยวผมจะปิดตัวนี้แสดงตัวอย่าง จะเห็นนะครับการอ้างอิงของมันจะอ้างอิงไปที่ field ชื่อว่าวันที่นะครับ ตัวนี้อ้างอิงไปที่ field ชื่อว่าวันที่ x ตัวนี้อ้างอิงไปที่ field ชื่อวันที่ underscore full นะครับ ผมจะแสดงให้เห็น สาม รูปแบบ ซึ่งวันที่ของตัวนี้นะครับ จะเป็นวันที่ที่ ผิดพลาด ซึ่งเราไม่ต้องการให้มันแสดงผลนั่นเองนะครับ ส่วน สอง ตัวเลือกนี้นะครับ ก็เลือกเอานะครับว่าจะใช้แบบย่อหรือว่าจะใช้แบบเต็มนั่นเองนะครับ โอเคครับ มาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกดแสดงผล นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไป field แรกเลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนไปดูนะครับ จะเห็นว่านี่คือวันที่นะครับที่เดือนกับวันนะครับ สลับตำแหน่งกัน ของที่ถูกต้องต้องเป็นเดือนแปดนะครับเดือนแปด ตัวนี้ก็ภาษาไทย เดี๋ยวผมจะเลื่อนไป record ที่สองนะครับ ก็จะเห็นว่า วันที่ของแบบแรกจะสลับตำแหน่งนะครับ ส่วน วันที่รูปแบบที่สองที่สามนะครับ ก็จะถูกต้องก็ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ นะครับ ก็เลือกเอานะครับว่า เราจะอ้างอิงแบบไหน ถ้าเราจะเอารูปแบบยาวนะครับ เราก็ลบทิ้งไปเลยนะครับ รูปแบบยาวนะครับ สมมติว่าเราจะใช้รูปแบบยาวนะครับ นี่การอ้างอิงของรูปแบบยาวนะครับ วิธีการอ้างอิงนะครับก็คืออ สมมุติว่าผมจะใช้รูปแบบยาวผมก็มา แทรกตรงนี้ผมก็เลื่อนเป็น วันที่ full นะครับ โอเคครับ ทีนี้ลองแสดงผลดู โอเคครับ ผมไป record แรกนะครับแล้วเลื่อนดูนะครับ อ่าโอเคครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หากผมพูดอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ